นี่เรามากินตะลิงปลิงสดๆจากต้นกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ ใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเอานะฮะลูกใหญ่ๆเลยฮะมันอยู่บนต้นนะฮะลูกใหญ่ๆเต็มเลยนะฮะ ตัวไม่ถึงต้องเก ลูกใหญ่ๆเลย นะพี่น้อง โอ้ย โอ้ไม่ อันนี้ไม่เอาเงาฮะ โอ้ลูกนี้ดีกว่านะทุกคนนี่ที่ลูกใหญ่ๆเลย โอ้ ว้าว นะฮะนี่นะฮะนี่ ตัวนี้เรามากินกันนะฮะ นี่มีพริกเกลือด้วยนี่ เช็ดก่อนนะฮะ จานหน่อยนะ เสร็จแล้ว นี่ประมาณนี้เลยวันนี้เรากินกัน น่าอร่อยนี่ ดู เลยนะ น้ำลายแตกน้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลเลยนะ ดูนะนี่ นี่ นี่นะ ดูนะวันนี้ เปรี้ยว โอ้โทษนะ แล้วนี้จริงจังครับจริงๆเลย จริงจังนะเราไม่ได้กินจริงเลยนะ เปรี้ยว ลูกนี้เอาลูกเล็กๆพอฮะลูกนี้ผม ไม่เปรี้ยวเลยนะ ผมเอาลูกเล็กๆผมไม่เปรี้ยวนะฮะ รอบนี้ผมไม่เปรี้ยว นะ ตอนนี้พริกเกลือเยอะๆดี พริกปัวปกแบบนี้เลยนะ